สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะ
น้ำบอกบัว
กับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล ยังยัง บาด ไอ้ คือนอนไหนไหนไหนฮะ บาดอะหลงเดี๋ยว ดูข่าวนะฮะ
ล้าง
ดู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  เบิ้งเบิ้งเบิ้ง หาที่นอนหาที่นอนแน่แพม อันนี้สมาชิกใหม่นะครับ ชื่อ ก็ยังไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะเป็นเพศเมียนะครับ น้องก็ยังเด็กอยู่นะครับ น่าจะรุ่นเดียวกับ ไอตัวอะไรนะชานม นะครับกับชานมกับข้าวปั้นนี่ฮะ ดูนะครับมาเดือออกมาอีกแล้ว ทั้งปีนะครับ เรามาดูกันนะฮะว่า ข้าวนะครับอีกกี่วันถึงจะได้เก็บเกี่ยว นะฮะ ตอนนี้ก็ฝนมาแล้วนู่นนะฮะ เสียงฟ้าร้องตุ้มตั้มตุ้มตั้มนะฮะเมื่อสักครู่นะครับ อ่าเดินไปก่อนแล้วนะครับ เดินไปก่อนแล้ว อ่า ไอ้ ตัวตาตัวตาตัวตาเนี่ยนี่ฮะ อ่า ไปก่อนแล้ว นี่นะฮะ ข้าวของสี นะมองไปก็ เริ่มเหลืองแล้วนะครับประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ หนึ่งอาทิตย์ นะฮะหลงเข้ามาด้วย สวดมาด้วยนะครับ เรามาดูใกล้ๆนะครับ ใกล้ๆเลยนะฮะ ดอกบัว นะฮะ นี่อยู่ใกล้ๆก็มีนะครับ ไหว้พระนะฮะ ทุกวันพระก็เราเอาดอกบัวขึ้น หิ้งพระนะครับเนี่ย ใบใหญ่ๆเลยนะครับดู มี โอ้โหผมบอกเลยนะ ฝุ่นไม่ต้องบอกนะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะผักบุ้งก็มี นะครับ มีทุกอย่างเลย นะครับ ตอนนี้ก็ฝนกำลังมา รอบบ่ายผมก็ จะเข้าไป ตัดหญ้าให้พี่นานะฮะ นี่ แดดแดดแดดโทรศัพท์นะครับ ผมกลัวโทรศัพท์เด้งออกนะ เอา นัวกบ นะครับ เขียดนั่นเองนะฮะ มะเขือ ข้าว จะสุกแล้ว นะครับ เราไปถึงไหนแล้ว นะครับ ทำร่องน้ำนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำมา ปล่อยน้ำออกนะครับกันฝน นะครับฝนตกมาก็น้ำท่วมก็ มะเขืออาจจะตาย นะครับ สั้นบ่ได้ว่าหยังบ่ เอาไอ้ อันนี้แม่เฒ่ามื้อนี้ พ่อเฒ่ามา อยู่มัน เป็นคุพู้นแหล้ว อืม เป็นครุ ไหนสามรัก นะครับ ถั่วฝักยาว นะฮะ นำหน้า ก็คือกันจันเจ้า บุคคลต่อไปก็คือ นี่ จะสวด นะครับ บุคคลต่อไป อาหลงนะฮะ นี่นะ ฝนมาแล้วนะครับทุกท่าน นะ นี่ใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆนะครับ ผมตากแดดไม่ได้นะโทรศัพท์ร้อนเดี๋ยวโทรศัพท์เด้งออก นะครับ ตอนนี้ก็ร้อนอยู่ นะครับ ทางฝั่งโน้นนะครับน่าจะเป็นทางกาฬสินธุ์ นะครับ ฝนตก นะครับ ไม่ต้องบอกนะฮะ รู้เลยนะครับ ดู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  ว่าสองตัวนี้ทำอะไร นี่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  ไม่รู้หาอะไรนะครับ สามหนุ่ม เอฟ โฟร์ นะครับ นะ เอาเอาเอา เอาลงไปแล้ว นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นกิ้งก่า นะครับ น้องเจอกิ้งก่าแน่นอนเลย นะครับ นี่ จันเจ้าผมบอกไว้เลยนะมือสังหาร นะครับ ฆาตกรนะครับ บอกว่าหลายศพนะจันเจ้าสังหารนะฮะกิ้งก่าจิ้งจกนะตุ๊กแก นะ <coughs> นี่ข้าวสวยของผม ผมไม่ออกเลย ยังยังไม่เหลืองนะฮะ ยังไม่สุกนะครับ อยากให้เป็นสีทองนะครับ แบบนี้นะฮะ นี่เราก็จะอัปเดตไปทุกวันไปไปเรื่อยนะครับ นี่ดูนะครับ อ่า เราดูนะครับ รวงข้าวนะฮะ นั่น อันนี้เป็นข้าวสวย นะครับ รวงยาวมากนะฮะ นู่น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  อันนี้ก็ผู้เชี่ยวชาญนะสำรวจนะครับ สำรวจทุกอย่างนะฮะ ก็ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวซ่อน ชาแนล เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีครับ